เบี้ยงเก่า
สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ ตอนนี้บ่าวเฒ่าพาท่านผู้ชมครับมาอยู่หน้าบ้านแม่น้อยครับ ยายน้อยเด้อครับผมครับเอาครับพามารับชมรับฟังน้ำกันครับ ว่าแม่น้อยเพิ่นฝันดีบ่นะครับเนาะกับงวดวันที่ 16 กรกฎาคม 2565 ครับเอาแม่น้อยไอ้ซ่ายเฮ็ดหยังนี่ครับอยู่หน้าบ้านนี่ครับผม
ปูกระเบื้องกระเบื้องมันนั่นปูว่าได้สุดก็เลยปูให้มันสุด
จะปูกระเบื้อง
ของแม่แหม่ม
ครับสวัสดีครับแม่น้อย
ของขวัญฟ้าพารวย
พาโชค
พาโชค
พาโชคเอาพารวยก็พาโชคดีเด้เนาะ
ครับผม <laughs> ครับผม
ครับ
โอ้
โชคแล้วก็รวยคือเก่าล่ะวะ
ครับ
น่าสิเปลี่ยนเป็นผ้ารวยอยู่
เป็นพารวยโลดอย่าเอาตัวพาโชค
ครับ คืออยู่คืออยู่ครับ
ไอ้นี่แหละพารวยโลด
ครับ เอาฝันแล้วบ่แม่น้อย
ฝันแล้วก็ฝันดีคือเก่าล่ะ FC ตัวเก่าล่ะบ่เปลี่ยนแปลงดอกแต่ว่าเลขน่ะสิเปลี่ยนแปลงแต่นกจ๋านั่นล่ะผู้มักก็ตามโลด
ฝันดีที่เก่า บ่เปลี่ยนแปลงบ่ อืม อ่า
มื้อเช้านี่
ครับ
แต่ก่อนหน้านั้นเนาะว่าสิบ่มาห้องหรอกก็ละว่าก็สิบ่สนใจพร้อมแล้วก็มาห้องวน
ครับ อืม
วนอยู่นั่นล่ะห้องอยากให้ได้ยินแม่แม่แม่ม้
โอ
ห้องอยู่นี่ยายน้อยก็ได้ยินยายน้อยแฮงบ่สนใจ
ครับ อืม
ยายน้อยยามผมก็นำไป
ครับ
มาไปตากผ้าอยู่หลังห้องน้ำของพุ่นแม่แม่ม
อืม
ก็ไปยืนห้องให้ได้ยิน
ครับ อืม ครับ
772เพิ่นว่า
เอา
เฮาเลยว่าโอ๊ยคันบ่อยากฟังบ่ได้ยังมาบอกให้ได้ยินอยู่เนาะซั่นดอก
ครับ อืม
อ่านมันแม่นบ่บ่อยากซื้อดอกว่าซั่นว่าบ่อยากซื้อนำดอกหลายตัวบอกแล้วก็บ่ พอเพิ่นเลยว่าไปถาพ่อไปถาแล้วเด้อ
อืม
อยู่กรุงเทพอยู่อั่นซอยประชาอุทิศ เท่าใดล่ะเพิ่นว่า
ครับ
พ่อสิให้ถือคักๆพ่อเอาเสือพ่อเอาเงินไว้ถาแล้วอยู่พุ่นเพิ่นว่า
ครับ
กระเป๋าที่ยายน้อยพาล่ะเสียวใส่กระเป๋าให้เต็มเลยเพิ่นว่างวดนี้หูดปากดีห้ามให้มันโลว่าซั่น
อืม ครับ อืม
ไปเที่ยวแล้วก็กลับขึ้นมาเด้อบ่ให้ไปอยู่เลยเพิ่นว่า
ครับ
ก็เลยว่า
อืม
เอาไว้คันให้เต็มกระเป๋าอีหลีเป็นหลักล้านขึ้นก็สิไปเที่ยวแล้วก็สิมาเท่านั้นแหล้วซั่นดอก
ครับ
ว่า
อืม
ก็เลยหูเมียขึ้น ว่ายายน้อยเล่นอยู่นี่เลขนี่ซื้อ 32ก็อย่าว่าอย่าบ่ซื้อเด้อ
อืม
FC เอ้ย
ครับผม
เพราะว่าป่าสามแถวเด้
ครับ
สามตัว82 83ก็ว่ามันดังแท้
ครับ
ครับ
แต่นกฮ้อง
แปดสอง
แต่ 72ก็ดังแม่
ว่า แต่ว่าอยากบอกตะโดนแล้วดิ
ครับ
อยากบอกตะโดนเลยว่าเรียกนกฮ้องนี่แต่ว่ามันก็หัวแต่มาบอกวัง
อืม
หลังจากที่เฮาบ่ได้มาพ้อกันนี่นะ
ครับ
นั่นล่ะ
อืม
ว่าโอ้ยสิบอกคือบ่ว่า
อืม
เนี่ยอีน้องสาวผู้เยี่ยมโอ้ยเว้ารถยายเนาะบ่ได้เอาเลขผู้ใดมาเว้าเนาะเพิ่นฮ้องจังได๋เฮาก็บอกจังซั่น
อืม ครับ
มื้อเช้าก็มาฮ้องมื้อเช้า
ครับ
ฮ้องตัวเก่านั่นล่ะมื้อเช้า
อืม
72 72
อืม อืม
หาซื้อได้หรอ
ก็ บ่ได้ดอก
ครับ
ว่าเฮาก็เว้าซื่อๆเนาะเฮาเว้า
เจ็ดสองครับหรือเจ็ดเจ็ดสอง
ตามที่เฮาเชื่อน่ะเออ
772หรือ72ยังไง
มาฮ้องมื้อแรกที่มาฮ้องวนเนาะ ฮ้องเกี้ยวฮ้องอ้อมยายน้อยฮ้องสามตัวเลย 772
ครับ
อืม
อืม
772
ครับ อืม
772โลดไปเลยฮ้องสามเที่ย
ครับ อืม
เอามื้อเช้ามาฮ้องเที่ยละ72ไปเลย
อืมครับ
อืม
ยืนเฮ็ดอันนี้กับเขาเจ้าอยู่
อืม
ฮ้องแล้วก็ไปเลย
อืม
เข้าเด้อซั้นดอกเข้าก็
แต่ว่าความฝันก็ยังตัวเก่า
ตัวเก่าบ่เปลี่ยนแปลงดอก FC
อื ม
แต่ว่ายายน้อยก็ว่ามันแม่นอยู่ดอกเพราะว่าก็ฝันดีฝันว่ามีคนเอาสิ่งเอาของมาให้คือเก่าหั้นล่ะ
ครับ ครับ
ฝันว่ามีคนเอาสิ่งเอาของมาให้ก็สิแน่ใจว่าเลขอันคันบ่ออกเลขคันมันบ่ออก83มันสิออก82เพราะว่าฝันว่า
อืม ครับ
เขาหมูอ้วนนี่ตายไห้นำหลาน
อืม
ไห้คือจั่งห่ายายน้อยถูกแสนสองแสนสามนั่น
อืม
ครับอืม
เว้าโลดมันได้บ่ได้ก็ช่างเนาะถูกบ่ถูก
อืม
แม่นค่ะแม่
ก็ช่างเพราะว่าเป็นแนวทาง
ครับ
ครับ
ความเชื่อแต่บุคคลแต่ว่า
อืม
นี่บ่จะออกเดินทาง
ยาย มื้ออื่น
จ้ะ
มื้ออื่นยามมื้อเช้าประมาณ เครื่องออก7 โมงกว่า
อืม
7 โมงกว่าสิไปฮอดอุดรแม่นบ่
จ้ะ จ้ะ
อืม
สินอนอุดรนี่ บ่ชั่วโมง
ครับ
เพิ่นจักสิพักผ่อนจั่งสิไปเลยล่ะ FC
ถ้าถือกวันนี้ก็มาคือเอา
<laughs> นะครับเนาะเอา
เออก็สิหลายคักงวดนี้ก็สิคืนมาอยู่ดอก
แต่ก็ย้ำความฝันนะนิดหน่อยเนาะก็ยังเป็นฝันที่เก่าว่าได้สิ่งได้ของ
อ่า อ่า ฝันคือเก่าได้สิ่งได้ของคือเก่าหั่นล่ะ
อืม ก็มีแต่ นกมาห้อง
นกมาฮ้องแต่ว่าฝันก็บ่เปลี่ยนแปลงดอก
นะครับเนาะ ครับ อืม
มันบ่เปลี่ยนแปลงก็ลัทธิของยายน้อยฝันแล้วก็ฝันเลยบ่มาฝันซ้ำซากก็มีแต่นกเท่านั้นล่ะ
ครับ ครับอืม เอาครับก็ยัง ก็ยังความฝันตัวเดิมไม่ยังไงเนาะ
ตัวเดิมนั่นล่ะ
แต่ว่าเลขนกนี่มาตรงกับเลขดังเนาะเลขนก
จากมันมาตรงกับเลขดังแม่น
อืม
ตอนแรกบ่าวเฒ่ายายน้อยโอ้ยบ่บอกดอกเว้ยแม่ใหญ่อ้อยอยู่ยายอ่อนบอกเขาเจ้าโลดยาย
ครับ
อืม
อืม
อันนี้ถูกสิเข้ามันก็เข้าคือเก่าล่ะเพิ่นว่า
ครับอืม
แม่นค่ะแม่น้อย
เออเว้าโลดเดี๋ยวเขาจะว่ายามเจ้าถูกมาเอ้า72เจ้าคือบ่บอกข่อยยายน้อยมันสิว่าเจ้าอีกละเพิ่น
อืม <laughs> อ่า
แม่นค่ะ
เออแม่นบ่ล่ะแม่หมู
<laughs> ครับ
แม่นแม่นค่ะแม่น้อย
ครับอืม
เออ
ค่ะ
บ่ได้ฝันเพิ่มบ่ได้ฝันอย่างอีกบ่ยายหน่อย
บ่
ครับ
ยายน้อยบ่ฝันดอก FC ฝันเท่านี้ล่ะฝันแต่
อืม อ๋อ
มื้อต่องวดพุ่นล่ะ
ครับ
ครับ
แต่ยังย้ำตัวเก่าตัวที่มักมันบ่ยายหน่อย
จ้ะ ตัวที่มักนี่ล่ะ
ที่แปลความฝัน
จ้ะ
ครับครับท่านผู้ชมครับ893ชุดแรกที่ยายหน่อยให้มาเนาะครับเนาะ
อืม อืม
ครับมี83 82
อืม
เอาเลยยายหน่อย391นี่เลยครับผม
39มักเพราะว่า
ครับ
หามันหลุยออกจากตัวนี้หามันมาตัวนี้จังซี่นะ FC นี่นะหามันมาตัวนี้ซื้อคือว่าตัวเลขซุมนี้ซุมนี้มันดังแล้วกับซุมนี้หามันหลุยปัดมาตัวนี้เด้
อ่า ครับผม อ่า ครับ ก็คือว่า
เออ
งวดนี้ยายหน่อยบอกทูชุดเด้อครับท่านผู้ชมครับนี่ครับ
อืม
นกห้องบอกเจ๊หน่อยบอกว่า772 นะครับเนาะกับ72ครับผม
อืม
ครับ นี่ครับผมชุดที่แรกยายหน่อยให้มากอะ983 8382ครับและยายหน่อยว่าเป็นตัวที่ชอบครับ391น้อยยายหน่อยเนาะ
อืม จ้า
ครับ391เป็นตัวที่ชอบป่ะครับ
จ้าตัวที่สอบ
อืม
อันสอบก็บ่สอบหลายสู่เลขเจ้าของหรอกแต่ว่าหมายความว่าหาเลขตัวนี้มันบ่ออกอะนะว่ามันมาดังคักแม่นบ่
ครับ ครับ ครับ
FC หามันหลุยมาใส่ตัวพี่จังซี่นะ
อืม ครับ
อืมครับ
หามันหลุยว่าอีหลาอีหลาสิไปกรุงเทพแม่นบ่
อืม อ่า อ่าครับ
พ่อสิไปท่าอยู่บริษัทเด้อที่สิไปนั่น
อืม
ค่ะ
ครับผม
เออสิไปท่าอยู่ซอยนั่นล่ะ
อืม
พ่อสิเตรียมเงินไว้ให้บ่ต้องไปดิ้นรนหาดอกเงิน
ครับ
ค่ะ
เออบ่ต้องไปดิ้นรนหาพ่อสิเตรียมไว้ให้
อืม ครับ
เอาใส่กระเป๋าไพ่มัดปากดีๆพร้อมนะเฮ็ดเอาให้มันเต็มกระเป๋าพ่อเอาไว้ให้แล้วเพิ่นก็เฮ็ดท่าทางกระเป๋าใบนั้นให้เบิ่งล่ะเพิ่นก็
ครับ ครับ
จ้ะ
เอาเงินใส่เพิ่นก็หูดปากให้หูดแบบนี้ได้ออย่าให้มันรั่วบาดนี้
ครับ
มันจังสิมีเงินหลายบ่ต้องจม
อืม
เพิ่นว่าสิล่ะก็
อืม
อืม
สะดุ้งตื่นนะ
ครับ อืมอืม
ก็เลยมาโทรถามลูกว่าน้องโอ อันบริษัทนั่นบ้านเลขที่เท่าใดว่าซั่นพี่น้องโอว่าเฮาอันนี้ยายน้อยบอกซื่อๆบ่ซื้อ24เพิ่มเท่านั้น
ครับอืม
เพราะว่าห้วยขวางว่าซั่น
อืม
จ้ะ
ซื้อบริษัทนั่น
ครับ
ค่ะ
นั่นล่ะ
อืม
เท่านั้นล่ะ
ครับผม
นั่นล่ะฝันดีอยู่ดอก FC
ฝันดีนะครับเนาะ
จ้า
ครับกับตัวมักกันยังย้ำ นะครับยายหน่อยยังย้ำชุดที่ยายหน่อยฝันว่ามีคนเอาของมาให้บ่ยายหน่อย
จ้าจ้าเอาของมาให้ละ
เอาของมาให้เนาะครับเนาะครับยังย้ำใน
จ้า
ความฝันครับพี่น้องครับยายหน่อยก็ตีให้983
จ้า นี่แหล้วฝันคัก FC เอ้ยคันแม่นมันเป็นเงินให้เฮาคันแม่นมันบ่มา
8382 ครับ
ค่ะ
อืม
เพราะว่าฝันพ่อเพิ่นมาบอกแล้วก็ฝันว่าตื่นนั่นมาเพิ่นก็ปิ้งไก่ใหญ่มาให้โลด
ครับอืม
อืม
ปิ้งไก่ใหญ่มาให้โลดก็คือได้แล้วล่ะของน่ะ
ครับ
เงินน่ะได้แล้ว
อืม
บัดนี้อยู่มาก็มาฝันว่าเขาเอาของมาให้อีกพุ่นล่ะ
เอาแคปหน้าจอท่านผู้ชมครับนี่ครับ
นั่นล่ะ
ยายหน่อยครับผมงวดวันที่16 กรกฎาคม65ครับผม983 8382ครับชุดล่องก็คือ39191ครับ
จ้า
นกมะฮองบอกด้วยครับท่านผู้ชมครับ772 72นะยายหน่อยเนาะ
จ้าจ้า 72
ครับ ยายหน่อยก็บอกเต็มชุดเด้อครับงวดนี้
ตัว 72นี่ตัวรอง
คลิปนี้ก็ขอบคุณแม่น้อยครับขอบคุณยายหน่อยครับพอกันคลิปหน้าเนาะครับเนาะ
จ้าขี้หน้าโทรสัมภาษณ์เลย
<laughs> ครับผมเอาครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับเงินไหลน่องท่องในเขาสุขคน
จ้า
เอา
ครับ
จ้า
กินเหล้า
เอา
สวัสดี
ขาวบ่
สวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
ค่ะ
นี่มันทดสอบ